พามารู้จักประโยชน์และสรรพคุณของมะเขือขื่นนะคะ ลักษณะจัดเป็นไม้ล้มลุกกึ่งไม้พุ่มขนาดเล็ก มีความสูงประมาณ 1-3 เมตร ตามลำต้นมีหนามสั้น ลำต้นและกิ่งก้านเป็นรูปทรงกระบอกตั้งตรง ใบเป็นใบเดี่ยว ผลเป็นรูปทรงกลม ผิวผลเรียบเป็นมัน เปลือกเหนียว ผลอ่อน ผิวจะเรียบลื่น เป็นสีเขียวเข้ม มีลายขาวแทรก เมื่อสุกแล้วจะเป็นสีเหลือง มะเขือขื่นจะมีกลิ่นเฉพาะ โดยจะมีรสขื่น ภายในผลมีเมล็ดจำนวนมาก เรามาดูประโยชน์ของมะเขือขื่นกันนะคะ นำผลที่แก่แล้วมาใช้ปรุงอาหาร โดยจะใช้ส่วนเปลือกและเนื้อแทนเท่านั้น แยกเมล็ดทิ้ง นำมาใช้เป็นผักจิ้มร่วมกับน้ำพริกหรือปลาร้า หรือใช้เนื้อผลในการปรุงเป็นเครื่องจิ้ม เช่น เยื่อเคยทรงเครื่อง ปรุงอาหารกับส้มผัก เช่น ผักกาดดอง ส้มผักบั่ว หรือนำมาใช้ปรุงอาหารบางชนิด ฝานเปลือกใส่ในส้มตำอีสาน ส้มตำลาว โดยรสขื่นจะช่วยลดความเค็มของปลาร้าได้ ทำให้ส้มตำมีรสกลมกล่อม หรือนำมาใช้ยำกับสาหร่าย ใช้ตำกับผลตะโก และมะขามที่เรียกว่าตำเมี่ยง ส่วนในภาคกลางจะนำเนื้อมาทำแกง แกงส้มมะเขือขื่น แกงคั่วต่างๆ นอกจากนี้นะคะ ยังใช้ผลอ่อนมารับประทานทั้งผล ใช้เป็นผักจิ้มและผักแกง นำมายำ ใช้ใส่ในน้ำพริก บ้างก็นำผลแก่ไปเผาให้สุก ตำจนละเอียด แล้วผสมลงในเนื้อสับที่จะทำลาบหมูหรือลาบเนื้อ โดยจะช่วยทำให้ลาบนั้นนุ่มเหนียวยิ่งขึ้น สรรพคุณของมะเขือขื่นนะคะ อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุหลายอย่าง ประกอบไปด้วยวิตามินซี แคลเซียม ฟอสฟอรัส ช่วยเสริมสร้างให้ร่างกายแข็งแรง ผลมีรสเปรี้ยว ขื่น เย็น ใช้บำรุงร่างกาย ช่วยแก้อาการปวดฟัน ด้วยการใช้ราก 15 กรัม นำมาต้ม เอาน้ำมาอมในปาก ใบสด ใช้ภายนอก นำมาตำ พอกแก้พิษ แก้ฝีหนอง